หนึ่งแปดหนึ่ง สื่อลับพลังวิญญาณ ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ตอนที่สอง มนตราแห่งชัยภูมิ และรหัสลับที่ถูกเปิดขาน แสงแดดยามเช้าที่สาดส่องลงมายังถนนสายเก่า ไม่ได้ทำให้ความหม่นหมองของตึกแถวสามคูหาที่ตั้งอยู่สุดทางโค้งนั้นดูจืดจางลงไปได้เลย ตึกแห่งนี้เปรียบเสมือนสุสานกลางเมืองที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย เพราะมันตั้งตระหง่านรับแรงพุ่งชนของถนนที่พุ่งตรงเข้ามาราวกับศรพิฆาตที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกสายตาที่มองมาต่างเห็นเพียงความพินาศ แต่อาจเป็นเพราะแรงดึงดูดของเลข หนึ่งแปดหนึ่ง ที่นนท์พกติดตัวมาทำให้เขามองเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในม่านหมอกแห่งอัปมงคลนั้น นนท์ยืนสงบนิ่งอยู่หน้าตึกร้าง เขาไม่ได้ใช้เพียงดวงตามอง แต่เขาใช้พลังวิญญาณ สัมผัสถึงกระแสอากาศที่ไหลผ่าน เขาหยิบตลับเมตรฮวงจุ้ยออกมา วัดระยะทางและองศา และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อตัวเลขที่ปรากฏบนมาตรวัดหยุดลงที่ หนึ่งแปดหนึ่ง เซนติเมตร ในตำแหน่งที่เป็นจุดกึ่งกลางของประตูปากมังกรพอดิบพอดี วินาทีนั้นนนท์รู้ได้ทันทีว่า รหัสลับในบัญชีของเขาไม่ใช่เงินทอนของโชคชะตา แต่มันคือกุญแจที่ใช้เปิดประตูขุมทรัพย์แห่งปฐพีนี้ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา นนท์ยืนอยู่ต่อหน้ามหาเศรษฐีนายทุน ผู้มีนามว่าเจ้าสัวธนา ผู้ที่กำลังจะถอดใจทิ้งที่ดินผืนนี้ เพราะความเฮี้ยนของอาถรรพ์ทางสามแพร่ง นนท์ไม่ได้เริ่มการเจรจาด้วยการขอส่วนแบ่ง หรือการอ้อนวอนขอความเมตตา แต่เขาเลือกที่จะวางสมุดบันทึกที่จารึกรหัส หนึ่งแปดหนึ่ง ลงบนโต๊ะไม้ราคาแพง พร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ แต่ทรงพลังว่า เจ้าสัวครับ คนทั้งโลกเห็นที่นี่เป็นจุดจบ แต่รหัสลับ หนึ่งแปดหนึ่ง บอกผมว่า ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่ไม่มีวันดับ นนท์กางแบบแปลนที่เขาออกแบบด้วยใจที่แน่วแน่ เขาไม่ได้พยายามจะต่อต้านพลังของถนนที่พุ่งชน แต่เขาเสนอแผนการเปลี่ยนทิศทางกระแส เขาอธิบายถึงการปรับองศาประตูเพียงไม่กี่องศา เพื่อรับพลังงานเข้าสู่จุดศูนย์กลาง และการสร้างบ่อน้ำล้นในตำแหน่งที่สามารถสลายความแข็งกร้าวของธาตุทอง ให้กลายเป็นธาตุน้ำที่นุ่มนวลและร่ำรวย เจ้าสัวธนาผู้ผ่านโลกมามากถึงกับนิ่ง ไปชั่วครู่ เมื่อเขาเห็นความลุ่มลึกที่แฝงอยู่ในแผนงานที่ดูเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยปัญญาของชายหนุ่มที่มีเงินติดตัวเพียงน้อยนิด ทำไมเธอถึงมั่นใจในเลขหนึ่งแปดหนึ่งนัก เจ้าสัวเอ่ยถามด้วยความสงสัย นนท์ยิ้มบางๆก่อนตอบกลับไปอย่างสง่างามว่า เพราะหนึ่งคือการเริ่มต้น แปดคือความมั่งคั่งที่ไร้สิ้นสุด และหนึ่งคือการกลับมายืนหยัดเป็นที่หนึ่งอีกครั้ง หากเจ้าสัวให้โอกาสผมใช้พลังวิญญาณ กู้คืนที่ดินผืนนี้ ปาฏิหาริย์จะไม่ได้เกิดแค่กับชีวิตผม แต่มันจะเกิดกับอาณาจักรของเจ้าสัวด้วยครับ ภายใต้บรรยากาศที่กดดันและเต็มไปด้วยข้อกังขา นายทุนใหญ่ตัดสินใจวางเดิมพันครั้งสำคัญ เขาอนุญาตให้นนท์เข้าควบคุมการรีโนเวทตึกร้างนั้นทันที วินาทีที่ปากกาจรดลงบนสัญญา นนท์รู้ดีว่านับจากนี้ไปชีวิตของเขาจะไม่ใช่เรื่องของความโชคดีหรือโชคร้ายอีกต่อไป แต่มันคือการร้อยเรียงสื่อลับพลังวิญญาณและปาฏิหาริย์ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเริ่มทุบผนังแรกของอาคารเพื่อเปลี่ยนทิศมังกร นนท์กลับพบกับวัตถุลึกลับที่ฝังอยู่ลึกใต้ฐานรากของตึก สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นต้นเหตุของอาถรรพ์ที่กัดกินเจ้าของเก่าทุกคน และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขารู้ว่าการเปลี่ยนชัยภูมินี้ไม่ได้อาศัยเพียงแค่เข็มทิศ แต่อาจต้องใช้พิธีกรรมที่ต้องเดิมพันด้วยจิตวิญญาณของเขาเอง รหัสหนึ่งแปดหนึ่งจะพาเขาไปพบกับความร่ำรวย หรือจะพาเขาไปสู่อันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และวัตถุที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนั้นคืออะไรกันแน่ ห้ามพลาด วินาทีที่ปาฏิหาริย์จะปะทะกับอาถรรพ์ โปรดติดตามตอนต่อไปใน หนึ่งแปดหนึ่ง สื่อลับพลังวิญญาณ ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตตอนที่สามครับ